เฮ้ยพี่ลงให้แล้วโอ้โหมามามา โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่า อ่า เออได้โอกาสเออ เออเอาใหม่ เออ
เออ
เดี๋ยว เว้ย
ครับ
เมื่อกี้พี่ทำของของ
เฮ้ยเกิด
ของคอสตูมกระเด็นไปเลยอ่ะ
อะไรเกิดขึ้นอ๋อขอคอสตูมหาย
พันบาทพอดี
อ่าครับ
ชอบไหมครับ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงพูดไม่คิด
พูดไม่คิดใช่ครับก็ถ้าใครที่เคยฟังนะครับมันก็เหมือนตามเรื่องเรื่องราว story
ของใคร
ฮะ
ของใคร
ก็เหมือนหยิบเรื่องเรื่องราวของชีวิตนะครับผมกับ
ของใคร
อ่ะของของเราก็ได้ฮะ
ได้
คือ ในในทุกๆอย่างในทุกการทำงานหรือว่าทุกๆความสัมพันธ์มันจะมีความมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกัน
อ่า
ถูกไหมครับใครไหนมีใครเกิดมาไม่เคยทะเลาะบ้างไหมครับ ไม่เคยเลยโอ้โหเก่งมาก อุ้ยผมยินดีด้วยนะครับ นั่นแหละทุกคน
ไม่ก็มันเป็นมันเหมือนแบบว่าเราจะทำโชว์ด้วยกันเราลองเลือกช่วงอะไรกันมาบ้างดีเรารู้สึกว่าเมื่อกี้มันก็
อืม
เป็นการดูที่มันก็ดู entertain ดีคือเราจริงจังมาก
ครับ
แต่ทุกคนน่าจะสนุกใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็จริงๆก็อยากจะบอกว่าเรา stage นี้เนาะเป็น stage ที่เรา relate ไปถึงเรื่องซีรีส์รักไม่รู้ภาษานะครับ
อืม
ใครดูบ้างฮะ
อืม ครับ ขอบคุณครับ แต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้รัก
โอ้โห
โอ้ นั่นแหละครับก็
ปิดให้จบแล้วเราจะจบแล้ว
อ่ารีเลท
ไม่ต้องแปลความหมาย
หมายเธอกับฉัน
มีแค่เธอกับฉัน
แค่เรานั้นรู้กันสองคน
ก็ ซีรีส์รักไม่รู้ภาษาเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราทั้งสองคน
ครับ
เรื่องราวความรักของพี่หยาง
กับน้องภูมิใจครับ
การที่เราจะพูดชื่อตัวละครมันไม่ใช่นะ
เออ
การจะกลัวจะหลุด
กลัวจะหลุดเออ
ก็ปิดจบไปแล้วเรื่องราวความรักของเขาทั้งสองคนนะครับมันลุ้นกันต่อว่าวิบากกรรม
ครับ เฮ้ย ใช้คำว่าวิบากกรรมเลยเหรอ
ไม่รู้พูดไปให้เขาขนลุก
อาจจะบอกว่า อะไรนะบุญที่สร้างด้วยกันเอ้ยกรรมที่สร้างด้วยกัน
อ่า
อะไรเมื่อชาติปางก่อน
ใช่
เฮ้ยสู่ชาตินี้
อยู่กันคนละ โอ้เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันใช่
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวมันก็เข้าซีรีส์จริงหรอก
เออจริงอ่ะ
ก็ยังไงก็
ยังไงก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ ก็ยังพวกเราครับพร้อมเต็มงานเต็มที่นะครับ แล้วก็รอดูผลงานของพวกเราต่อไปฝากทุกคนนะครับผมดูผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
ครับฝากต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะคร
ฝากต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะคัรับ
บ แล้วก็จริงๆพวกเรานะครับก็ขอบคุณด้วย
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับที่ support พวกเราไม่ว่าจะเป็น Dino The Way แล้วก็นับดาวนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในด้อมแต่ว่าที่ follower เราคอย support เราไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับ
ครับ
จะเป็นทางปฐมภูมิทุติยภูมิหรือตติยภูมิ
สะเทินน้ำสะเทินบก
เออก็
อะไรเนี่ย
ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็รอติดตามครับผมปีนี้ Open
อ่า
และช่องวัน
และช่องวัน
รับรองว่า
ครับ
คุณได้สนุกสนานอิ่มเอมทั้งปีแน่นอนครับ
อ่าครับผมก็ยังไงก็เป็นการเดินทางที่ท้าทายสำหรับพวกเราทั้งสองคนแล้วก็น้องๆอีกหลายๆคนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยนะครับฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ แต่ว่า
แต่ว่ายังไง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเพราะเรายังเหลือ
ยังมีพี่ใหญ่ของเราอีก
พี่ใหญ่ของเรา
โอ้โห
อ่ะคือโชว์เนี้ยคือคาดเดาไม่ได้เลย
ใช่
ไม่รู้เลยว่าเขาสองคนเนี่ยจะโชว์แบบไหน
แมง แมงป่องตอมพี่แล้ว
แบบยังไง อุ้ยไม่เป็นไรไปอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอชมนะผมโชว์ของพี่แจมพี่ฟิล์มมาเล
ขอเสียงให้พี่แจมพี่ฟิล์มด้วยครับ
ย